ปลาซิวเยอะมากเลยครับท่านผู้ชมครับ ดูครับใส่มองเยอะแยะมากมายว่าจะกินยังไงหมดครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับ วันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมมาดูการหาอยู่หากินนะครับ วันนี้เราไปซื้อมองมาใส่ปลาซิวนะครับ จะเป็นยังไงเดี๋ยวไปชมนะครับ ตอนนี้ก็ให้พ่อกำลังลงไปยกขึ้นนะครับ ดูสิครับปลาซิวเต็มเลยครับผม เอาไปทำกับข้าวทำปลาร้าโอ้โหอร่อยครับ ดูครับ ดูไปเรื่อยๆนะครับ ก็ค่อยๆยกขึ้นมานะครับ ปลาเยอะมากนะครับ ผม เป็นร้อยเป็นพันนะครับ โอ้ติดเยอะมากนะครับ มองในซื้อมาใหม่ครับ400กว่าบาทนะครับ เอามาลองใส่ดูนะครับ นี่ครับโอ้โห <laughs> จะเอาออกยังไงหมดครับ ดูครับ จะพอข้างบนนะครับ โอ้โห เยอะมากครับท่านผู้ชมครับ เยอะจริงๆนะครับ อิ่มเลยครับผม นี่ครับ โอ้อร่อยครับ ไปดูนะครับไปดูตอนที่เอาขึ้นมาข้างบนนะครับ จะนั่งหัวงม จะนั่งแบบหัวเราะเลยครับ ผม จะเอาออกยังไงได้นะครับ นี่ครับ เต็มเลยครับ <laughs> หาอยู่หากินแบบง่ายๆนะครับ ปลาเป็นปลาธรรมชาตินะครับ เราไม่ได้เลี้ยงนะครับ แต่ปลามันติดเยอะมากจริงๆนะครับท่านผู้ชมนี่ครับ สุดท้ายนะครับคอยดูนะครับ ยกขึ้นนะครับ ยกขึ้นมาจะเป็นยังไงครับ ติดตามดูนะครับ ติดตามดูว่าได้กี่กิโลนะครับ ค่อยๆมัดก่อนนะครับ ค่อยๆยกขึ้นนะครับ มัดให้เรียบร้อยนะครับ รอชมนะครับอ้าวมัดเสร็จแล้วครับ โอ้โหดูครับโอ้ยเยอะมากเลยครับท่านผู้ชมครับ เยอะมากจริง ๆ ครับ โอ้ไม่ใช่เรื่องเล่นๆเลยนะครับ ดูครับ ปลาเยอะแยะมากมายครับ โอ้โห นี่ฮะเต็มเลยครับ <laughs> จะแกะยังไงนะครับ ต้องผูกไว้ก่อนนะครับ แกะยังไงก็ <laughs> กว่าจะหมดก็ใช้เวลาเหมือนกันครับ ผูกไว้กับเชือกนะครับ ผูกไว้กับเชือกแล้วก็เขย่านะครับเขย่าให้มันหล่นนะครับ รอดูนะครับสูตรนี้นะครับ โอ้โหเขย่าเนี่ยครับมันหล่นไปแล้วครับ นี่ครับต้องเขย่าแบบนี้นะครับ ถ้าเรามานั่งแกะตายนะครับ ผมตอนไหนจะเสร็จนะครับ ค่อยๆเขย่าดูนะครับ อันไหนที่มาร่วงไม่ร่วงเราค่อยมาแกะทีหลังนะครับ ลองเขย่าดูก่อนนะครับ ดูปลาสดๆนะครับ ดิ้นกระเดวกระเดวนะครับโอ้เยอะมากครับ ดูครับ <laughs> เยอะจริงๆครับ ปลาธรรมชาตินะครับ บ่อนี้ก็ปีก่อนนู้นไม่ได้ขุดไม่ได้สูบน้ำออกนะครับ ปีนี้ก็เราดูดน้ำเพื่อที่จะเอาใส่ทุ่งนานะครับ แล้วน้ำมันเหลือประมาณเม็ดหนึ่งนะครับ ก็ให้พ่อเอามองไปใส่นะครับ ผลอย่างที่เห็นนะครับ เยอะแยะมากมายนะครับ ต้องช่วยกันถอดออกนะครับ ดูครับ สดๆจากบ่อเลยนะครับผม เยอะแยะมากมายเลยโอ้ จะทำอะไรกินน้อแกงนะครับ เอามาแกงเอาทำปลาร้าเอามาทำปลาจ่อมนะครับ อร่อยอร่อยนะครับผม เอาไปทอดเอาไปหมกได้หมดครับ อาหารทำได้หลายเมนูเลย นี่ครับ จะทำยังไงหมดครับ เขย่าเข้าไป เขย่าไปเรื่อยๆนะครับ เขย่าเข้าไปนะครับ นี่ก็เอาใส่คู่ก่อนนะครับ ได้เกือบครึ่งหนึ่งนะครับ กับการเขย่านะครับ ก็เก็บใส่ครุนะครับ นี่ครับ สดๆเลยนะครับผม เก็บใส่ครุเข้าไปนะครับ พอเก็บไม่หมดนะครับ เราก็มานั่งเก็บต่อนะครับ ไอ้ที่มันไม่หล่นนะครับ เราก็ต้องมาทำการเอาออกทีละตัวนะครับ โอเค ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับสำหรับวันนี้ก็เอาให้ชมเพียงเท่านี้นะครับ ผมขอบคุณครับ สวัสดีครับ